มิลินทปัญหาของกรมศิลปากร มิลินทปัญหา เมณฑกปัญหาตติยวรรคภควโตปาทะปัปปติกะปฏิตะปัญหาที่หกถามว่า เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จไปณที่ใด แผ่นดินสูงก็ราบ ที่ลุ่มก็เต็มขึ้น เหตุอะไรสะเก็ดศิลาจึงกระเด็นมากระทบพระบาท สะเก็ดศิลาก็เป็นชาติแผ่นดินเหมือนกันมิใช่หรือ ราชาอันว่าสมเด็จบรมกษัตริย์ขัตติยาธิบดินทร์มิลินทรราช มีสุนทรประกาศ ไต่ถามซึ่งอรรถปัญหาอันอื่นสืบไปอีกเล่าว่า พันเตนาคเสนะข้าแต่พระนาคเสนเจ้าผู้จำเริญ ตุมเหพนัถะ พระผู้เป็นเจ้าเจรจาไว้กับโยมว่า สมเด็จพระบรมโลกนาถ เสด็จลีลาศดำเนินไปสู่คามเขตประเทศตำบลใดก็ดี อายังมหาปัทวี พื้นพิภพปัทภีที่สลายลุ่มเป็นเลนหล่มประการใดก็ดี พื้นแผ่นดินนี้สิหาจิตวิญญาณไม่ได้ เหมือนหนึ่งว่ามีจิตมีใจ ที่ไหนเป็นเลนลุ่มหล่ม ก็บริบูรณ์เต็มเสมอเหมือนถมลงใหม่ๆ อุณณตัง ที่ไหนสูงโสดเป็นโคกโขดอยู่โดยแท้ ก็ปรวนแปรราบระรื่นเสมอเหมือนดังหน้ากลองชัยเพรี ปุณะจะปรัง ครั้นมาครั้งนี้ทำไมเล่า พนัถะ พระผู้เป็นเจ้ามาว่าไปใหม่อีกเล่าว่า สะเก็ดก้อนศิลา กระเด็นมากระทบพระบวรบาทแห่งสมเด็จพระบรมโลกนาถเจ้า ไฉนเล่าก้อนศิลาจึงไม่กระเด็นกลับไปยังที่ สะเก็ดศิลานี้ ใช่ชาติปฐพีดอกหรือ จึงดึงดื้อกระเด็นมากระทบพระบวรบาท แห่งสมเด็จพระบรมโลกนาถน่าสงสัย ถ้าว่า จะถือเอาคำหลังที่ว่าไว้ว่า สะเก็ดศิลากระทบพระบาทแห่งสมเด็จพระบรมโลกนาถเจ้านั้น ยังมิได้สิ คำเดิมที่ว่า แผ่นดินหาจิตวิญญาณมิได้ ก็เสมือนหนึ่งว่ามีจิตวิญญาณ ถึงว่าจะลุ่มเลนหล่มก็บันดาลดอน ถึงจะสูงเป็นแง่ชะง่อนก็เรียบรายเสมอเป็นอันดีเมื่อสมเด็จพระชินสีทรงพระดำเนินไป คำอันนี้ก็ผิด ก็ครั้นว่าจะเชื่อคำที่ว่า แผ่นปฐพีที่ลุ่มกลับเป็นดอน ที่สูงเป็นชะง่อนก็ราบเสมอเป็นอันดีเมื่อพระชินสีพุทธองค์ทรงพระดำเนินไป เหมือนหนึ่งว่าแผ่นพระธรณี มีจิตมีใจนี้เล่า คำหลังที่ว่า สะเก็ดศิลา มากระทบพระบาทแห่งสมเด็จพระพุทธเจ้าเข้า คำนี้เล่าก็ผิดเป็นมิจฉา อายังปัญโหอันว่าปัญหานี้ เป็นอุภโตโกติ ขอพระผู้เป็นเจ้าจงโปรดวิสัชนาให้แจ้งในการบัดนี้ เถโรอันว่าพระนาคเสนเถระ เมื่อจะชี้แจงสำแดงซึ่งอรรถปัญหา จึงมีเถระวาจาว่า มหาราชะ ดูกระพระองค์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐหาผู้เสมอมิได้ คำที่อาตมาภาพถวายพระพรไว้ว่า อายังมหาปัทวี แผ่นพระธรณีอันใหญ่ อันหาเจตนามิได้นี้ แม้ว่าสมเด็จพระพุทธองค์เจ้า ทรงพระดำเนินไป ที่ไหนลุ่มก็เต็มบริบูรณ์ที่ไหนพูนก็ราบดุจปราบไว้ด้วยเดชพระบารมี คำอันนี้ อาตมาถวายพระพรไว้ไม่ได้ผิด พระองค์อย่าทรงพระวิมติสงสัย ข้อที่อาตมาถวายพระพรไว้ไม่ได้ผิด พระองค์อย่าทรงพระวิมติสงสัย ข้อที่อาตมาถวายพระพรไว้ว่า สะเก็ดศิลา มากระทบพระบาทแห่งองค์สมเด็จพระพุทธเจ้า ก็จริงมิได้ผิด แต่ทว่า ก้อนศิลาใช่ว่าจะกระทบกันเองแล้ว และกระเด็นมาหามิได้ กระเด็นไปกระทบพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้านี้ ด้วยความเพียรของพระเทวทัต ทว่าศิลากระเด็นมาโดยธรรมดาเองหาเหตุมิได้ ก็ไม่กระทบพระบาท จะโทษเอาคำที่ถวายพระพรไว้ก่อนว่าหาจริงไม่ ยังไม่ชอบก่อน ไม่ใช่กระนั้น ศิลามากระทบพระบาทสมเด็จพระมหากรุณาเพราะเหตุที่พระเทวทัตกระทำจันทาน มหาราชะ ดูกระพระราชสมภารผู้ประเสริฐ พระเทวทัตผูกเวรแก่สมเด็จพระพุทธเจ้ามา พหูนิชาติสตะสหัสสานิ ประมาณแสนชาติเป็นอันมาก แต่อาฆาตจองเวรมา ครั้นว่าพระเทวทัตได้โอกาส ก็กลิ้งศิลาก้อนใหญ่ลงไป เพื่อจะให้ทับสมเด็จพระพุทธเจ้า ให้ถึงแก่มรณภาพ ด้วยพระเทวทัตคิดจะเป็นพระเจ้าแทนพระพุทธองค์ แต่ว่า ก้อนศิลาใหญ่ที่กลิ้งมาครั้งนั้นทเวเสลา ยังมีภูเขาทั้งสอง ผุดขึ้นจากแผ่นดินเข้าประคองรับรองไว้ ศิลาอันใหญ่ที่กลิ้งมาก็ยุติอยู่ในที่นั้น แต่ทว่า กระทบกันเข้าด้วยกำลังแรง ก็แตกเป็นสะเก็ดออกไป สะเก็ดศิลานั้น กระเด็นไปกระทบนิ้วพระบาทแห่งสมเด็จพระมหากรุณาสัมมาสัมพุทธเจ้า กุตาคารศิลาที่เทวทัตกลิ้งลงมานั้นพระเดชพระพุทธบารมีนี้เห็นเป็นอัศจรรย์ บังเกิดภูเขาทั้งสองขึ้นกลางกั้นไว้ ภูเขาทั้งสองนั้น เสมือนหนึ่งว่ามีจิตวิญญาณ โอนาเมตวาน้อมค้อมเข้ามาเล่ประหนึ่งว่า เครือเขาเถาวัลย์ ถ้ามิฉะนั้นนาคาวิยะพละวันตา ดุจพระยานาคขนองว่องไวในสมุทร และผุดขึ้นกระทำพังพานต้านรับศิลาอันพระเทวทัตกลิ้งมาการนั้น ถ้ามิฉะนั้น สีโหวิยะอฉัมพีตา ภูเขาทั้งสองขนององอาจดุจหนึ่งราชสีห์ ถ้ามิฉะนั้น มาตาวิยะดุจหนึ่งมารดา เมื่อบุตรของอาตมาขนองโผนโจรเข้ามา และเอามือซ้ายขวารับประคองบุตรแห่งตนไว้ ถ้ามิฉะนั้นไซ ปิตาวิยะ ดุจบิดา มีน้ำจิตกรุณา เอามือซ้ายและขวาเข้ารับประคองลูกของตนไว้ ถ้ามิฉะนั้น สิทโสวิยะ ดุจดังศิษย์รับบริขารแห่งอาจารย์ ถ้ามิฉะนั้นสขาวิยะอปริจจตา ดุจสหายเพื่อนตายที่รักอย่างสนิท อันไม่ได้คิดจะทิ้งขว้างเพื่อนกันให้เป็นอันตราย ถ้ามิฉะนั้นเสมือนหนึ่งอมาตย์ข้าราชการอันรับเสด็จสมเด็จพระบรมกษัตริย์ ถ้ามิฉะนั้น เสมือนหนึ่งเทวดาคอยรับเสด็จสมเด็จอมรินทราธิราช พระมุโนวิยะ ถ้ามิฉะนั้น ดุจหมู่พรหมอันอุดมไปในฌานเข้านบนอบหมอบเฝ้าเท้ามหาพรหมนี้ดูละม่อมละไม ยะถา มีครุวนาฉันใด ภูเขาทั้งสองเข้ารับรองศิลาเท่ากุตาคารปราสาทไว้ อุปมาเหมือนดังนั้น สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดี จึงมีพระราชโองการตรัสถามว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้จำเริญ ก็ศิลาใหญ่โตเท่ากุตาคารปราสาททีเดียว ไม่ใช่เล็กน้อยภูเขาทั้งสองยังรับรองไว้ได้ ก็ไฉนสะเก็ดศิลาเล็กนิดหนึ่งเท่านั้น ภูเขาทั้งสองนั้นจึงมิป้องกันไว้ให้ได้ นิมนต์พระผู้เป็นเจ้าวิสัชนาไปให้สิ้นสงสัยโยมก่อนพระนาคเสนจึงถวายพระพรว่า มหาราชะ ดูรานะพระยาผู้ประเสริฐเลิศในสมบัติ ภูเขาทั้งสองรับรองกุตาคารศิลานั้นไว้มิให้ตกลงไปถูกพระองค์เจ้า แต่สะเก็ดกระเด็นไปถูกพระบาทได้นั้น มีครุวนาฉันใดอุปมาดังบุคคลเอาฝ่ามือเข้ารับรองไว้ซึ่งน้ำนมน้ำมันเปรียงน้ำผึ้งน้ำอ้อย มีประการต่างๆที่เป็นน้ำนั้น ฝ่ามือมีขอบคันหรือจะกั้นได้ อุทกังก็ตั้งแต่จะบ่าไปไหลไป อังคุลันตริเกนะ ตามระหว่างนิ้วมืออันห่างนั้น ยะถามีครุวนาฉันใด ศิลาทั้งสองรับรองศิลาอันใหญ่ไว้ได้ แต่สะเก็ดนั้นกระเด็นลอดไป มีอุปมาดังบุคคล รองน้ำด้วยซองมือ และน้ำลอดไหลตามระหว่างมือได้ฉะนั้น เหตุฉะนี้ สะเก็ดศิลาจึงลอดลอยไปกระทบพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าได้ วาปนะ แม้อันหนึ่งโสดเล่า มหาราชะ ดูกระพระยาผู้ประเสริฐ อาตมาภาพจะขอถวายอุปมาอีกข้อหนึ่ง สันหะสุขุมะอนุรชะสมะสทิสาวาลุกา อันว่าทรายทั้งหลายที่ละเอียดสุขุมยิ่งนัก ประหนึ่งว่าปรมาณู บุคคลกำไว้ในกำมือ ก็มิได้ตั้งติดอยู่ได้ทั้งหมด ย่อมจะลอดร่วงตกไปได้บ้างตามระหว่างแห่งนิ้วมือ ยะถา มีครุวนาฉันใด สะเก็ดศิลาที่แตกกระเด็นไปกระทบพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้า ก็มีอุปมาเหมือนฉะนั้น วาปนะ แม้อันหนึ่งโสดเล่า มหาราชะ ดูรานะพระยาผู้ประเสริฐ อาตมาภาพจะถวายอุปมาอีกข้อหนึ่ง กวโลคหิโต บุรุษถือเอาซึ่งคำข้าว คำข้าวนั้นมิได้ปั้นเป็นก้อนให้แน่น ตั้งแต่จะตกร่วงไป มิได้ตั้งอยู่ที่มือหมด มักกระเด็นไปบ้าง ยะถา มีครุวนาฉันใด บพิตรพระราชสมภารผู้ประเสริฐ ศิลาอันเป็นสะเก็ดน้อยกระเด็นลอยไปภควโตปาเทปตันติ ก็ตกต้องพระบาทแห่งองค์สมเด็จพระพุทธเจ้าอุปมาเหมือนเม็ดข้าวอันตกไปฉันนั้น บพิตรพระราชสมภารผู้ประเสริฐ พระองค์จงทรงสันนิษฐานทราบพระทัยด้วยประการดังนี้ สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดีมีพระราชโองการตรัสถามว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้จำเริญ เหตุที่ว่าภูเขาทั้งสอง ป้องกันซึ่งกุตาคารศิลาไว้ได้ โยมเข้าใจแล้ว โหตุความนี้จงงดไว้ เดี๋ยวนี้โยมสงสัยนักหนาว่า สะเก็ดศิลานี้ ล้วนเป็นพื้นปฐพีไม่มีเจตนา ไม่ทำคารวะเคารพพระพุทธเจ้าเลย ช่างกล้าหาญกระเด็นไปกระทบพระบาทแห่งสมเด็จพระพุทธเจ้าได้ และช่างมีพิษฤทธิเดชมากมาย กระทำให้เกิดพระโลหิตห่อขึ้นได้ โยมนี้สงสัยนักหนา ขอพระผู้เป็นเจ้าจงวิสัชนาณการครั้งนี้ เถโร พระนาคเสนจึงมีเถระวาจาว่า มหาราชะ ดูกระพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ สะเก็ดศิลาใช่ว่ามีฤทธิ์มีเดชเสมือนพระองค์ว่านั้นหามิได้ ก็เหตุที่ไม่เคารพคารวะพระพุทธเจ้านี้ มีอยู่สิบสองประการต่างหาก กะตะเมทวาทสะอะคารวาเหตุที่ไม่เคารพสิบสองประการนั้นสิ่งไรบ้าง มหาราชะ ดูกระพระยาผู้ประเสริฐ อะคารวะสิบสองนั้น รัตโตราคะวเสนะ คือบุคคลประกอบไปด้วยราคะมิได้เคารพนบนอบด้วยอำนาจราคะอันกล้าหาญในสันดานประการหนึ่ง กุฏโถ คนที่ประกอบไปด้วยโทสะ มิได้เคารพนบนอบด้วยอำนาจโทสะกล้าหาญประการหนึ่ง มุนโหคือบุคคลหลงมิได้เคารพด้วยสามารถโมหะประการหนึ่ง กุปปิโตคือบุคคลที่เขายกย่อง มีใจกำเริบฟุ้งไป มิได้กระทำซึ่งเคารพ ด้วยสามารถมานะประการหนึ่ง นิคคุโน คือบุคคลไม่ได้รู้ว่าสิ่งนี้เป็นคุณ จึงไม่เคารพด้วยหาคุณวิเศษมิได้ประการหนึ่ง อติทัตโธ คือคนที่กระด้างยิ่งนัก ไม่รู้จักเคารพนบนอบ ด้วยไม่มีธรรมเครื่องห้ามทำให้โอนอ่อนประการหนึ่ง ฮีโน คือบุคคลหินชาติต่ำช้า มิได้กระทำเคารพ ด้วยภาวะเป็นคนชั่วช้าประการหนึ่ง วัชนะกโรคือบุคคลจะกระทำโทษ มิได้เคารพด้วยภาวะถือตัวว่าเป็นใหญ่ประการหนึ่ง ปาโปคือบุคคลมีใจเป็นบาปมิได้กระทำเคารพด้วยภาวะเป็นคนกระด้างประการหนึ่ง ทุกโข คือบุคคลที่อันใครๆให้ถึงความทุกข์แล้วมิได้เคารพ ด้วยมุ่งจะตอบแทนให้ทุกข์เกิดแก่ผู้นั้นบ้างประการหนึ่ง ลุทโธ คือบุคคลโลภมิได้กระทำเคารพ ด้วยตนนั้น อันโลภหากครอบงำในสันดานประการหนึ่ง อายุหิโต คือบุคคลที่มัวขนขวายประมวลมาซึ่งประโยชน์ของตนอยู่ มิได้เคารพ ด้วยมุ่งจะทำประโยชน์ให้สำเร็จ กลัวผลประโยชน์ของตนจะเสื่อมไปประการหนึ่ง สิริเป็นเหตุที่มิได้เคารพสิบสองประการนี้ มหาราชะ ดูกระบพิตรอันประเสริฐ สะเก็ดศิลานั้น ถ้าไม่แตกออกจากศิลาใหญ่แล้ว ศิลาทั้งสองก็รับรองไว้ได้ เอสาปนะปัปปติกา สะเก็ดศิลาแตกกระเด็นออกนั้น ด้วยกำลังกระทบกัน กระเด็นไปโดยอากาศนั้น จะได้กำหนดว่าจะไปในทิศนั้นๆและจะให้ถูกต้องพระพุทธบาทกระนั้นกระนั้นหาไม่ได้ มีครุวนาฉันใด มีอุปมาเสมือนหนึ่งว่า ลมหัวด้วน พัดหวนหันหอบเอาสัพพะใบไม้อันแห้งขึ้นไปในอากาศ สัพพะใบไม้ จะได้รู้ว่าจะตกทิศนั้นๆหาไม่ได้ ก็สะเก็ดศิรา ที่กระเด็นไปถูกพระบาทพระพุทธเจ้า ก็เหมือนดังใบไม้นั้น ประการหนึ่งขอถวายพระพร ซึ่งสะเก็ดศิลากระเด็นไปกระทบพระบาทของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เพื่อให้พระเทวทัตผู้เป็นคนอกตัญญูกระด้างหยาบช้า ได้เสวยทุกขเวทนาในอบาย ด้วยโทษที่ตนกระทำเป็นความผิด พระองค์ได้ทรงฟังแล้วอย่าลืมหลง จงมนสิการไว้โดยนัยยะอันอาตมาภาพวิสัชนาด้วยประการดังนี้ ราชา ครั้งนี้ พระยามิลินได้ทรงฟังทราบพระทัย ก็ซ้องสาธุการสรรเสริญพระนาคเสนด้วยโสมนัสว่า โยมได้ฟังครั้งนี้ท่วนถี่จำได้ถนัดแน่นอน โยมจะจำไว้สั่งสอนกุลบุตรภายหลัง ดุจนัยยะอันโยมได้ฟังในการบัดนี้ ภควโตปาทะปัปปติกะปฏิตะปัญหาคำรบหกจบเท่านี้